มา อีเวนต์แอดมินมา กำลังจะเริ่มภายในอีก ไม่กี่วิเนาะสี่ ห้า สี่สาม สองเอามันเริ่มก่อนนี่ว่ะ อ่ะ มา อีเวนต์แรกลาวาเนาะ เฮ้ย เอาดี อีเวนต์ลาวาแรกเลยเหรอ ตัวมา เบบี้อะไรสักอย่างหนึ่งเนาะตัวดีตัวดีห้าหมื่นเลื่อนห้าหมื่นนี่ตัวดีเลย คูณดี มาเตโอก็มาอีกอุ้ย ของดีมาเตโอ มาเตโอ จิราฟาโตก็มานะ จิรา จิราฟไอหัวแตงโม ตัวแตงโม แตงโมลูกใหญ่ๆ ตัวลาวาบอกเลยไม่เกียมทั้งนั้นเนาะ เออ มาเตโอก็มาอีกตัว มาเตโอ ของดีมาเพียบเลย รออีเวนต์ ห้าสิบกว่านาที ตัวเข้าแตงโมอะ เจลาเฟนโตก็แตงโม ในสต็อกก็แตงโม ในนี้ ไอซื้อบาเก็ตเอาไว้ แต่ไอตัวระเบิดไอเนี่ย ต้องซื้อเนี่ยไม่ซื้อไม่ได้ ไว้โจมตีตัวพวกตัวเก่งๆเนาะ เออ ลิงอูลังอูตังสิปังกินตีซีนี่ เฮ้ยลอดลอดเอ่ออะไรวะตาลาเล่ตาลาลาล่า ตัวระดับซีเคเฮ้ย เฮ้ยเห็ดไอโตเมโต้ลูกพ่อมา เลือกนาย ฉันเลือกโตเมโต้ นี่เป็นไงโคตรกระจอกเลย เจอโตเมโต้ไป อะทีนี้มีตัวอะไรดีๆไหม คาปูชิโนอาซาซิโน ไอ้ตัวอะไรเนี่ยกระปิปะละปิปะ ตัวจอบในเกมไอ้ Steal a Brainrot นี่ระดับสีเขียวนะพอมาเกมนี้นี่ระดับกำต่ำต้อยมาก ต่ำต้อยเลียดิน ยิงสกิบิดี้ โอคาเลโอโอคาล่าคาปูชิโนอาซาซิโน ยิมชีเน่นี่ตัวอะไรนี่ อ่าโตเมโตลูกพ่อออกลงอีกทีเลยปะ อยู่ได้ไหมอยู่คนละแถว วางผิดแถวเฉย แต่ก็น่าจะจัดการได้แหละ เอาระเบิดน้ำแข็งไปกินไป อืม รอตัวดีๆ เนาะ restock แล้ว เดี๋ยวค่อยไปดู รอกันแป๊บนึง ห้านาที อ่า ห้า ไม่ใช่ห้านาทีดิ ห้าคนเลยเหรอ เล่นเล่นตอนนี้เล่นได้ไงวะห้าล้านคนนะ สงสัยเกมดีเกิน เอามาอีกตัว เบบี้กาลามาดุนอะไรสักอย่างหนึ่ง พูดไม่เป็นเนาะ เออ ไอสกอก ไอสต็อกเก็ตเดอะเกมเฮ้ย สต็อกเกมเหรอ เอาดี เอาดี เอาเลย อยากได้เลย อยากได้ ตอนนี้ก็ตัวค่อนข้างตึงนะนะ มีแต่ตัวตึงๆนะตอนเนี้ย ไอมินอบีทีไรเนี่ย โอ้ย รวยทุกที อันนี้อีเวนต์อะไรนี่ เฮ้ย อีเวนต์อะไรวะ มาเตโอ อ๋อ อีเวนต์ rainbow แน่เลย ใช่ป่ะ อยู่ข้างล่าง น่าจะใช่ มาเตโอเป็น rainbow ชิมปันซีนีบันนี่นี่ บานานี่นี่ เฮ้ย หนูเป็นยักษ์นี่หว่า ไททันหนู อยากได้ แต่น่าจะไม่ได้ ไททันหนู ยิงไปเลย โตเมโต้ลูกพ่อ เอามันมาให้ได้ อืม เอาน้ำแข็งไปกิน นี่ เฮ้ย ไททันหนูเป็นแลมโบ โอ้ my god เก็บ เก็บโตเมโต้เลย ไปน่าจะแถวสุดท้าย หรือว่ารองสุดท้ายวะ สุดท้าย สุดท้าย ใส่ไปเลยโตเมโต้ลูกพ่อ โตเมโต้ลูกพ่อ ฉันเรื่องนาย เอาเลย โยนระเบิดน้ำแข็งรัวๆ ของดีต้องเอา ของไม่ดีไม่เอา อืม ขอตัวดีๆหน่อยสิพี่ชาย ขอแบบ เอาแบบรัวๆจนตามไม่ทันเลยนะ แต่ผมคาดหวังว่ามันน่าจะมีมังกรเนาะ มังนะ มังกรปิดท้าย ซึ่งผมก็ว่าน่าจะทำไม่ได้แหละ เพราะมันในนี่ เฮ้ย ตัวดี ต้องการสิ่งนี้ กาลามาดุน แบบเบบี้ เนาะ อะมามาเลยเนาะ เออ ขอตัวดีๆหน่อย มังกรก็ได้รีซอเอ้ยตัวดีตัวดี ซื้อเลยตัวอะไรมาอีกเนี่ย ตัวนี้ ตัวนี้ดูท่าน่าจะโหดนะ ติดไออีเวนต์อะไรก็ไม่รู้เนาะ วางไปเลย มาเตโอลูกพ่อเอ้ยไม่ใช่โตเมโตลูกพ่อ จัดการไม่ได้ ตัวนี้น่าจะคูณเงินเยอะมากเลย เอ้ยแครอทว้าวอะแครอทห้าสิบล้าน ชิวๆเงินชิวๆเอ๊ะแต่ตอนนั้นนะที่ผมว่านะไอเนี่ยมันจะเป็นไอนี่ใช่ปะ ไอตัวต้นไม้กินคนอันต่อไปแครอทอันต่อไป tomato โอ้ตายกูตาย เงินไม่พอแน่นอนอะ mushroom อะ ตอนนี้มีแค่ร้อยสี่สิบล้านอะถ้าซื้อมิเตอร์แครอทไปก็จะเหลือเก้าสิบกว่าล้านเนาะซึ่งมันเก็บตังค์ไม่พอแน่นอนนะ เออมาแล้วนี่ ยิงไปลูกพ่อปิ้วปิ้ว อ่า restock เรียบร้อย สต็อกต่อไปยังไงก็ต้องเป็น tomato แน่นอน แต่ผมมี tomato แบบสีทองเรียบร้อย ซึ่งมันหล่อเท่ๆระเบิดแน่นอน damage โจมตีต้องหมื่นกว่า ไม่รู้ว่าจะเท่าเห็ดหรือเปล่าเนาะ จิปปิตรปีนูปิซานิ ตุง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 ซาฮูรปรปรปตปินแบตโก คาปูชิโน่ บาเลนาน่าคาปูเอ้ยไข่ยักษ์ ไข่เป็น rainbow อันนี้กอลลี่อะไรมั้ง นะกอลลี่ถ้ามีกอลลี่แสดงว่ามันต้องมีแบบ secret ใช่ไหมเหมือนใน Lucky Block Steal a Brainrot อะ แซ อ่าไอ secret Lucky Block อะที่มันดีๆหน่อยอะ อืมไข่ยังใหญ่ไข่ใหญ่เนาะ <laughs> ไข่ใหญ่ไอตัวนี้ไข่ใหญ่ เอ้าทำไมได้มาเป็นไข่เล็กวะน่ะ <laughs> เก็บเลย แต่เรียวตาลาล่าเนาะอันนี้อะไรเนาะ จิปปิตอปปี เอ้ย six seven six seven player เฉยเลยกู six seven six seven อืม six seven เบนรอดเอาว่ะสามสิบวิ รอเลยรอเลย six seven ตัวดีแน่นอนระดับ limited ใช่ไหมหรือว่าอาจจะเป็น godly secret ก็ได้ คอยดูแต่เตรียมมาโตเมโต้ลูกพ่อไว้ก่อน ระเบิดน้ำแข็งขอให้พอนะ ว่าแต่ใช้เยอะไม่ได้ระเบิดน้ำแข็งต้องเอาไป ปราบมังกรอีก ถ้าไม่ได้มังกรอย่าไปบิดคนมา เออบิด บิดเอามังกรมาเลยบิดคน บิดแล้วรวยสวยแล้วมึง <laughs> ตัวดีๆมาหน่อยดีโอ้ไม่มีตัวดีๆมาให้เลยอะ six seven มาแน่ มันเกินแล้วนะเนี่ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว six seven อะไรเลือกแถวไหน ลูกพ่อโตเมโต้เตรียมตัวออกลง เรียบร้อยมาแถวกลางเสร็จแน่แถวที่ดีที่สุด มั้งนะเฮ้ยไม่ใช่สิดีสุดแครอทปาระเบิดน้ำแข็งไปจากนั้นยิงปิ้ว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 เอาน้ำแข็งไปอีกก้อน แล้วก็ยิงอีกแล้วก็ปาไปอีกก้อนบอกเลยชิวๆ ชิวจัดบอกแค่เนี้ย เอาอีกสักก้อนไปอ่าเรียบร้อย six seven สีนี้ limited แน่นอน สุดหล่อ <laughs> สุดหล่อเก็บได้ เอาไปขายขายตัวละล้านเอาป่ะมีใครซื้อป่ะ <laughs> ชิมชีสเดินมาอย่างเก๊กปรึบปรึบปะตะปินตะละเลวตะละละปรึบปรึบปะตะปินตะละเลวตะละละคาปูชิโนอาซาซิโนลิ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 ลาลิลิลา six seven เลยตอนนี้ อย่าง six seven ขอตัวดีหน่อยพี่ มาชูมามาทำไม <laughs> ต้องกูไม่พออ่า อ่า กูขายตั้งสี่สิบเก้าล้านโอ้ยเนาะกูชีวิตว่ะ <laughs> มันรู้ไม่พอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดู ตอนจบอีเวนต์นะมังกรมาแน่พอมังกรกูจับไม่ได้ใช่ไหมแต่ไอที่กูได้อะคือไอ้มัดรูมมึงเชื่อกูป่ะเออมัดรูมแน่นอน ซึ่งกูรู้อนาคตอยู่แล้วเพราะกูเป็นคนพากย์ คลิปคลิปตอนเนี้ยเนี่ยคือเสียงมันไม่มีใช่ปะกูก็ต้องมาแบบอย่างเงี้ยมาพากย์เนาะซึ่งกูรู้อนาคตอยู่แล้วว่ากูจับมังกรไม่ได้ <laughs> แม่งมังกรตัวแม่งโคตรพ่อโคตรแม่โคตรใหญ่คืออุ้ยใช้ได้นะใช้ได้ แล้วไอตัวเมื่อกี้ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยออก้าแบบตัวใหญ่ว่ะ จับไม่ได้อยู่ดีแหละสองแสนเนาะโตเมโต้ลูกพ่อสู้เขา โตเมโต้อยู่ใส่ว่า epic เปิด epic ทำไมเอ้ยวางโตเมโต้ก่อนนี่ เอาทำไมไม่วางโตเมโต้ วางดิ เอ้ยดีมาก วางเอาน้ำแข็งไปกิน ตัวใหญ่ขนาดนี้น้ำแข็งน่าจะไม่ได้แล้วแหละดูจากสภาพแล้ว โตเมโต้โคตร Skibidi เลย วอเตอร์บัคห้าล่ะเออ บาเลเนนาคาปูชิน่า กัลลามาดุนเบบี้กัลลามาดุนมาสองตัวแบทโกร อันนี้ฟอสเซนนะเว้ยไม่ใช่กูนะ อย่าสักพักผมผมจะน่าจะทำแบบเอออีเวนต์แจกเด็กใหม่เลยว่ะเด็กใหม่เข้าเซิร์ฟเวอร์เนี่ย แจกไปเลยตัวแบบดีๆคูณหลักพันต่อวีเนาะ แต่ก่อนแรกอะถ้ามังกรไม่ได้ใช่ไหมบิดเพื่อนแน่นอนอย่าหาเวลาบิดเพื่อนเอา บิดบอกว่าเอ้ยผมขอเออเอาไปเก็บ index กูบิดอะบอกเลย บิดแล้วรวยซอยแล้วมึง ไอชุดสปาวซิกเซเว่นอีกรอบเหรอ เฮ้ยได้อยู่เนาะซิกเซเว่นเอาดีเอาดี เอาดีเอาดีของดีของดีเอาเลย ลอสตาลาเลตาลาล่าลิเจนารี เบนลอดก็อดสตีลเบนลอด ทำไมมันต่างกันจังเลยนี่ฮะ เฮ้ยอีเวนต์นี้มาอีกรอบ ขอเป็นตัวดีๆเฮ้ยกะละมาดุนมาอีกรอบอ่ะ เบบี้กะละมาดุน มันไม่ใช่ชื่อนี้ป่าวะเนี่ยแต่ที่รู้ๆอะ ระดับ mythic อะของโคตรดีอะแต่ไอของกระดูก secret น่าจะคูณแบบเยอะจัดไออันนั้น secret นี่หว่า ของดีเลย secret secret เอาอะเอาอะ ไปล็อกไหนจัดการได้แล้วนะเลือดน่าจะน้อยไอ้พวกนี้เอาไว้ rebirth นะแต่ของผมน่าจะครบแล้วแหละ rebirth เดี๋ยวจะพาเพื่อนมาฝากของเพื่อนที่ไว้ใจที่สุดมาฝากของเนาะ กำลังเบบี้กำลังมาดุนมาอีกแล้ว ขอตัวเดียวตัวดีๆหน่อยพี่ชาย เอาแบบ มังกรรัวๆอะไรแบบเอามาทุกแถวอะแล้วก็จับไม่ได้ดี เหมือนโปเกมอน เหลืออีกห้านาทีสุดท้าย มังกรน่าจะมาแล้ว ของมังกรเลยพี่ชาย มังกร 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 มาอยู่แล้วแหละ รู้ spoil <laughs> spoil ว่ามันมาอยู่แล้ว spoil คนดีสี spoil ตัวดีๆมีเยอะ เอาไว้แบบไอ้นี่ด้วย เขาเรียกว่าอะไรอะ แจกคนแบบยากไร้ ผมเคยผ่านจุดนี้มาแล้ว อาจจะเป็นมีคนที่ไม่มีเวลาเล่นตอนแอมมิวบิวอย่างนี้ก็ได้เนาะ สปอย the six seven ไม่ทันแล้ว <laughs> ไม่ทันแล้ว ไหนอะ six seven ขอ six seven หน่อย six seven รออยู่เนี่ย six seven อยู่ไหน ไหน six seven มีแต่มาเตโอ มาเตโอ หรือว่ามัน spawn ไปแล้ววะ เฮ้ยนั่นไง six seven เฮ้ย วางวางโตเมโต้เลยวางโตเมโต้วางโตเมโต้ เออ วางโตเมโต้ อ้าววางไม่ได้เลยตัวเต็ม ตายแล้ว secret มาด้วย อ้าวตาย six seven ไม่รอด <laughs> ไม่รอด six seven ไม่ได้โอ้เอา secret เลย secret เอ้ยมึงเห็น secret ไหม เนี่ยปัญหาเนี่ยอยากให้มันมี game pass แบบเพิ่มไอ้พวกตัวพืชในนี้ในสวน เนาะมันจะได้วางได้เยอะเพิ่มขึ้น เหมือนอย่างในเหตุการณ์เนี่ย เห็นไหมว่ามันไม่พอ ใช่ มันไม่พอผมก็ต้องมาลบ ซึ่ง six seven มันก็ไปแล้ว ไปแบบ ไปแล้ว ไม่ทัน เนาะค่อยบิดเพื่อนเอา บิดให้ร้องเลยเอาร้องจากเลย โอคาเลโอคาร่าคาปูชิโนอาซาซิโนลิลาลิลิลา อีชอบเออมัดลูโมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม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 บอกแล้วว่ามันต้องมีอย่างนี้ จากนั้นก็จะมีมังกรนะ ทำนายดวงถูก บอกแล้วเก่งจังนี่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 สองร้อยได้แล้วสองร้อย ขายไปได้มัดรูมแล้วเว้ย มัดรูม มัดรูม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  เก็บตังค์เพิ่มเอาซื้อตัวไอตัว ปากแหลมกันไอตัวม่วงๆเดี๋ยวสักพักมังกรก็จะมาแล้วแหละเหลืออีกสองนาทีสี่สิบสองวิเนาะ เดี๋ยวมังกรจะมาแล้วมังกรปิดท้ายรู้ไว้เลยนี่ใส่แอดมิน เก็บตังค์เรื่อยๆให้มันได้ยี่สิบห้าล้านอ่ะแต่อีกตั้งสองนาทีเนี่ย ชิวๆเลย เล่นเอา Mister Carrot Seed นะเออหลังจากเอ็นมินอบิวเนี่ย ตังก็ขึ้น billion แล้ว ไม่รู้นะทำไมตอนนั้นอะไอตอนที่ผมพากย์อยู่อะ คือ ผมไม่รู้นะทำไมผมไม่สลับเป็นไอตัว secret ที่ได้เนาะก็ยังใช้ชุดเก่าอยู่ ถ้าเอา secret ที่ได้มาว่าน่าจะแบบชิวๆเลยแหละ เล่นเก็บตังค์อะ คือกูทำมันทำไม ก็ไม่รู้ตอนนั้นเนาะ ซื้อไอ้ตัวนี้นะ ได้สองตัวเห็ดกับไอ้ตัวนี้ ส่วนนี้ห้าสิบล้านน่าจะไม่ได้แล้วล่ะเหลืออีกหนึ่งนาทีห้าสิบวิเนาะ อีเวนต์ฟอร์เซนมาแล้ว ชิวจัดบอกเลยชิวจัดแอดมินครั้งนี้ ซื้อหนึ่งล้านด้วยหรือว่าเอาเกฟดิ เอาเกฟดีกว่า ชูสปอหิวดาก้อนกูแต่หิวด้วยเหรอ ขอธรรมดาได้ไหม <laughs> หิวกูไม่รอดแน่เลยกูจัดการมังกรไม่ได้เลือดน่าจะล้านหนึ่งอะไม่ไหวบอกเลย ทำไรดวงบอกเลยไม่ไหว ทำซื้อเกฟดิเออไม่ซื้อวะ ซื้อแตงโมด้วยเออนั่นแหละ โกโก้กะละมะดุน ไม่ต้องไฟ อายุ อ่า มังกรไม่ไหวไม่ต้องมาขอเป็นไม่เอาฮิวได้ไหมเอาแบบ ตัวธรรมดากิกกี้กิกก่อยเลย มันนี่คือเก็บตังค์ไปเรื่อยๆไม่ทันละ รีซีแล้วอะไรวะ เฮ้ยมังกรมาแล้วนะ <laughs> ตัวใหญ่กูไม่ไหวชัวร์แถวไหนเนี่ย ใหญ่เกินไม่รู้แถวไหน โอ้โห แล้วกูฟีดไม่ได้ด้วย โอ้โห หนักเลยกู <laughs> ไม่ไหวชัวร์มังกร ไม่ไหวว่ะ อันที่จริงนะเว้ย แม่งกูเสียดายจัดอะ แล้วนะประตูอะไรอะอัปเดตแล้วอะ อัปเดตแล้วมีประตู อันนั้นประตูอะไรอะ อัปเดตมาใหม่เอาประตูเก็บ ต้นไปต้นลูกพ่อกัน ไปสำรวจดีกว่าเนาะ อัปเดตนี้มีอะไรบ้าง เรามาดูกัน ใช้เงินหนึ่งล้านในการเข้าประตูเหรอ ได้เลยเออ Unlock Island หนึ่งล้านเนาะ อีเวนต์ตำรวจหรือเปล่า นั่นไงก็ว่าแล้ว อ่า หรือว่าเขาจะให้เก็บไอตัวบอลนี้ที่เป็นค่าหัวเอามาใส่กรงเหรอ เพื่อรับของทั้งหมดนี้เนาะ เฮ้ย มีพวงกุญแจด้วย จับได้ เอาดีของดีจัด อย่างนี้ต้องหา หาไปเรื่อยๆ ไอตัวนี้มันอยู่ระดับไหนไม่รู้เนาะ เตรียมตัวเปิด ออโต้เซลเนาะ ของดีต้องทำของไม่ดีก็ไม่รู้ว่าจะทำไปทำไม แต่ได้ตัวเอาแน่นอนถ้าเป็น limited เนาะ limited เอาไปขาย แบบนานๆนะ เออ นี่หัวสมองสุดหล่อ หาตัวเนาะ หาตัว กว่าจะได้ตัว มาแต่ละที ยากเย็นลำบากแสนเข็ญ ไหนที่ตอนนี้มีนบิวนี่มารัวๆเลย เอาไงอะมาได้ยัง รอจนตัวแห้งแล้วเนี่ย อยากทำแล้ว รอไปเรื่อยๆ เรื่อยแล้วเรื่อยอีก รอจะไม่รู้จะรอยังไงแหละ มายังอีพิก นี่ไงบอลมาแล้วเนี่ย นี่นี่นี่ เออ เรียบร้อย ปิดด้วย อ่า ไปส่งกันนะครับ ตัวระดับ อีพิก นี่ ลูกบอล ส่งเบ็ดโกด้วย เทพเกิน อ๋อ ได้ตังค์ด้วยเหรอ สามสิบห้าล้าน เฮ้ย ไม่ธรรมดา ได้ตังค์ด้วย สามสิบห้าล้าน แถมได้พวงกุญแจเนาะ แล้วก็ขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ มีตัวโคโค่กับไอตัวผู้คุมเนาะ เฮ้ย อีเวนต์น่าสนใจว่ะ แต่น่าจะทำแป๊บเดียวแหละ เดี๋ยวจะมาทำคลิปทำ อีกทีเนาะ เออ บอกเลย อีเวนต์นี้ไม่ธรรมดา ทำไปเรื่อยๆ หาอีกตัวดีกว่า หาไอ้ออคาเลโล ออคาลาล่า อะไรสักอย่าง ไอตัว ไอตัวอะไรนะ ไอตัวนั้นอะ ทิป หรือว่าทิปปี้ท็อปปี้ นี่ โชว์ก่อน <laughs> ก็จะได้มา นี่นี่นี่โอกามารัวๆเลย บัตโกด้วย คนส่งบัตโกได้มาสองสามตัวนั่นเนี่ยเอามาทำไมกูว่าไม่รู้นี่ อืม ส่งของมาราคาเดลิเวอรี่ อืม เรียบร้อย ต่อตัวต่อไปทีมชีต ได้ของมาเพียบเลยอะ ของดีจัดบอกเลย เนาะอีเวนต์อัปเดตก็น่าจะมีแค่นี้แหละ ตัวนี้เพียบเลย บอกเลย แบบเปลี่ยนทีเดียว เอาแบบแบบโชว์กัน โชว์กันปิดนี่ secret เว้ย มาแค่นี้แหละ bye